รายการ The Media Special
วันนี้ที่หลักสูตร The Media สอง มาเป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง พี ดี พี เอ
ที่มาแต่งชุดนอนเนี่ยไม่ได้แต่งชุดนี้มาเรียนนะครับ วันนี้มีปาร์ตี้ ชุดนอนไม่ได้นอน
สวัสดีครับผมดรภักดีหาญหิมะทองคำนะครับก็อยู่ในเรียกได้ว่ารายการ The Media Special ของหลักสูตร The Media นะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อกฎหมายของสื่อสารมวลชนนะครับวันนี้ก็ได้ทราบในข้อมูลเบื้องลึกหลายๆอย่างที่คนทั่วไปอาจจะเข้าไม่ถึงหรือยังไม่ทราบนะครับก็คือเรื่องของเอ่อการแชร์ข้อมูลส่วนบุคคลก็ดีหรือการแชร์หรือการเอาข้อมูลของคนอื่นมาเผยแพร่โดยที่ไม่ทราบว่าผลจากการทำตรงนั้นเนี่ยมันมีข้อกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ่งก็ดีหรือหนักสุดก็คือคดีอาญา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราได้รับทราบ ข้อมูลข่าวสารรวมถึงข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้เราจะทำอะไรที่ ออกเป็นโซเชียลมีเดียทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าผลที่จะ กลับมาถึงตัวเรา ในส่วนที่เป็นคดีความนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้มากก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Media Special นะครับแล้วก็หลักสูตร The Media นะฮะที่ให้ความรู้พวกนี้และเอานักวิชาการหรือ มา ให้ความรู้พวกเราทุกๆคนก็กราบขอบคุณครับส่วนในบรรยากาศของวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ กุดันสุขุมานนท์ครับ วันนี้ที่หลักสูตร The Media สอง มาเป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง พี ดี พี เอ นะครับให้กับผู้เข้าร่วมหลักสูตรได้ฟังนะครับ วันนี้เนี่ยคิดว่าจะมาสร้าง awareness เบื้องต้นนะฮะว่า พี ดี พี เอ เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มันสำคัญหรือว่ามันมีผลกระทบต่อภาคธุรกิจ หรือการใช้ชีวิตเราอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องเจอสถานการณ์ที่มันต้องมี พี ดี พี เอ เนี่ยเราจะเข้าใจมันได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ ปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้ถูกตามกฎหมายนะครับ วันนี้ก็ ได้เป็นประโยชน์กับผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ ยินดียินดีมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ คณิษฐา นิ่มพิสารค่ะ อยู่กลุ่มสปุตนิกค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของไซเบอร์เนาะ เรื่องของข้อมูล เรื่องของกฎนะคะ เรื่องของ Data ซึ่งซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยทางพวกเราไม่เคยรู้เลยว่า มันมีความละเอียดอ่อน แล้วก็ได้ความรู้มากๆนะคะ ก็ขอบคุณหลักสูตรด้วยนะคะที่เชิญวิทยากรท่านนี้มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ กอบกุลจินตนาเวชกุลนะคะเอ่อชื่อเล่นกอบนะคะ จากบริษัท พี เอ็ม Square ประเทศไทยนะคะ ก็ The Media สอง นะคะ ก็อยู่ในกลุ่มของ ไซแซส นะคะ ก็วันนี้ค่ะที่วิทยากรได้บรรยายไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ พี ดี พี เอ นะคะ ก็เอ่อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถเอาไว้ประยุกต์ใช้นะคะกับทางบริษัทนะคะ เพราะว่าทางบริษัทก็มีในเรื่องของเอ่อการเก็บข้อมูลนะคะของลูกค้านะคะของเราหลายหลายหลายๆเจ้าเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตัวที่มาช่วยนะคะเอ่อเรานะคะเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของ พี ดี พี เอ นะคะให้กับบริษัทเรานะคะว่าเอ๊ะเราจะต้องเก็บข้อมูลในรูปแบบไหน แล้วเราจะต้องขอ consent นะคะจากลูกค้านะคะในรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็มีข้อระวังนะคะในเรื่องของกฎหมายอย่างไรบ้างนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวรนันท์ถาวรนันท์นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท หลักทรัพย์ Kingsford จำกัดมหาชนครับ ก็วันนี้มาคุยให้กับเพื่อนๆพี่ๆฟังเนี่ย น่าจะเป็นแนวเรื่องของการลงทุน เพราะว่าตัวเองอยู่ใน ตลาดหลักทรัพย์ตลาดทุนนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆในการลงทุน หลังจาก pandemic ที่เป็นโควิดเนี่ยสองปีกว่าๆที่เราต้องอยู่บ้านกันเนี่ยนะครับมีเทรนด์อะไรบ้าง โดยเฉพาะใน industry ที่เป็นเรื่องของ media ก็ให้ตรงกับ ธีมนะครับของคอร์สที่เป็น media นะครับก็จะมาเล่าให้ฟัง ในแง่ของมุมของการที่จะ ลงทุนใน media ประเภทไหนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นหลังจาก pandemic ไปคือแต่ปีหน้าไปว่าเทรนด์ใน industry เรื่องของการลงทุนเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับรวมถึงจะยก ตัว case study ที่เป็นเรื่องของ media ที่ประสบความสำเร็จในตลาดทุนมาสัก สองเคสให้ฟังกันนะครับก็บางเคสเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับก็หวังว่า พี่ๆเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์จากการที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ให้ฟังในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของตลาดทุนนะครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับบอยมีเดียสองนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้ภาคสองนะครับ ในคลาสที่สองเรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลือกหุ้นนะครับในสื่อ ในธุรกิจเกี่ยวกับ media นะครับ สมชื่อเลยนะครับเป็น Media Stock นะครับ Pick Up ก็วิทยากรนะครับ <coughs> ได้มาสอนเกี่ยวกับเรื่องว่าการดูหุ้นในธุรกิจสื่อเนี่ยต้องดูอะไรบ้างนะครับ เช่น ดู ธุรกิจที่เขาทำดู media ก็ดูตัวสื่อว่าเขาออกแบบออนไลน์ออฟไลน์หรือจะเป็น on ออฟไลน์หรือเป็นลักษณะแบบ เอ อี หรือยังไงก็แล้วแต่ทำให้เรารู้ว่า สื่อเนี่ยมีหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ประเภทนะครับ แล้วก็ โอกาสในการ growth เนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับหุ้นที่แนะนำวันนี้ก็มีเยอะเลย ก็ลองลองเข้าไปศึกษาโมเดลธุรกิจดูนะครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ได้เข้าไปพูดคุยวิทยากรเป็นการส่วนตัวหลาย ๆ ในหุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับที่ที่ที่มีความสงสัยแล้วว่าเออน่าลงทุนไหมอะไรเงี้ยก็ถือว่าวันนี้ได้ประโยชน์มาก ๆ เลยกับเพื่อน ๆ แล้วก็กับพี่ ๆ ที่เตรียมตัวทั้งทั้งจะเลือกหุ้น media แล้วก็ทั้งที่อยากจะเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ ไอ พี โอ แล้วก็ได้รู้เรื่องตลาดต่างๆ สาม ประเภทก็มีตลาดตลาดเซ็ตนะตลาด เอ็ม เอ ไอ แล้วก็ LifeX ซึ่งบริษัทของที่ผมไปลงทุนเองก็เข้าตลาดไปแล้วนะครับ LifeX วันนี้ก็เป็นตัวแรกเลยได้พูดได้พูดถึงด้วยนะครับ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับก็สนุกมากๆ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย Perfect จริงครับ Media สอง
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกก้องกฤษดากิติธีรพงศ์พี่เต๋านะครับ วันนี้ก็ได้เรียนคาบแรกเป็น พี ดี พี เอ นะครับ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล คาบที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ ก็ได้ความรู้มากมายนะครับ โดยเฉพาะการนำธุรกิจสตาร์ทอัพเข้าสู่กระบวนการที่จะระดมทุนเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งวิทยากรก็ได้ยกตัวอย่างนะครับ การระดมทุนของ สตาร์ทอัพหลายตัวนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็นยูนิคอร์นนะครับ ตัวแรกๆของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ซึ่ง เป็นที่ Amazing มากนะครับว่าเทรนด์ในการนำธุรกิจของประเทศไทยในช่วงนี้ไปทางไหนอย่างไร ซึ่งเราจะได้นำไปปรับใช้กับธุรกิจต่อไปรวมถึงในกรณีที่ไปทำธุรกิจ แล้วต้องการที่จะนำไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ เราจะต้องทำอย่างไร แต่งตัวอย่างไร ซึ่งก็ได้ประโยชน์อย่างยิ่งครับ ตอนนี้นะครับ คลาสก็จบลงแล้ว เราจะเข้าสู่ โหมดใหม่นะครับ ก็คือโหมดแห่งความสนุกสนานปาร์ตี้ วันนี้ Sleepless Party ชุดนอนไปดูกันครับ
สวัสดีครับ อ้อมีเดียสองครับ ที่มาแต่งชุดนอนเนี่ยไม่ได้แต่งชุดนี้มาเรียนนะครับ วันนี้มีปาร์ตี้ ชุดนอนไม่ได้นอน
สวัสดีครับ ผมเท้งเอ่อจากกลุ่ม Explorer นะครับ เป็น Managing Director ของบริษัท ดี เอ็ม Plus Pack ครับ เอ่อความประทับใจของคอร์สนี้นะครับก็ได้ได้ความรู้ใหม่ๆ ทางสาย media ซึ่งซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งที่ที่ไม่เคย เอ่อไม่เหมือนไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเปิดโลกทางด้านนี้เหมือนกัน ทีนี้ส่วนเพื่อนๆก็ได้เพื่อนใหม่ ๆ ทั้งในคอร์สเรียนแล้วก็ปาร์ตี้ก็เพื่อนๆทุกคนน่ารักดีครับอะไรเงี้ย ดีใจที่ที่ได้มาร่วมคอร์ส Media สองนี้ครับ
สวัสดีค่ะรัศมีนะคะ ชื่อหมีค่ะ เป็น Co-founder และก็ ซี อี โอ ของ Synergy Group นะคะ ค่ะมาเรียนหลักสูตร The Media ค่ะ ประทับใจ ในการได้เจอเพื่อนใหม่ ๆ นะคะ เพื่อนทุกคนสังคมที่นี่น่ารักมากค่ะ แล้วก็มีการจัดปาร์ตี้ที่สนุกสนานกันมากค่ะ ประทับใจมากค่ะ โดยเฉพาะสังคมหรือเพื่อนค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๊บปงชาเทียมชัยนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าถามว่าประทับใจอะไร The Media นะคะ คงจะเป็น ทุกๆอย่างที่เป็น The Media เลยค่ะ ที่ทำให้จิ๊บตกหลุมรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คอร์สที่เรียน director นะคะ ทุกท่านเลยคือน่ารักมากๆนะคะ รวมถึงแบบเพื่อนๆในคลาสอะค่ะ จิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บดีใจ และจิ๊บรู้สึกว่ามันคือโอกาสอันดี และก็คือความโชคดีของจิ๊บที่ได้เจอพี่ๆใน The Media สองทุกๆคนเลย ทุกคนน่ารัก ทุกคนแบบจริงใจ ทุกคนมีเสน่ห์และทุกคนก็มีเรื่องที่แบบ เรารู้สึกว่าการเรียนครั้งเนี้ย สิบหก สัปดาห์ที่เราเรียนกันมา ไม่ได้อยากให้มันจบเลยอ่ะ อยากให้มันเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สัปดาห์ที่ทำให้เราได้เจอพี่ๆทุกคนอย่างเงี้ยตลอดไปค่ะ
นะครับต้องเรียนว่า The Media เนี่ย มีเนื้อหาที่ดีงามมากนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการใช้สื่อสามารถใช้ในชีวิตประจำวันหรือ เอ่อเอาไปประกอบอาชีพนะครับ เพราะจะมีการพัฒนาทักษะ skill เกี่ยวกับเรื่องการใช้สื่อในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งวิทยากรที่มาสอนแต่ละสัปดาห์เนี่ย สุดยอดพรีเมียมทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ดูงานนอกสถานที่เนี่ย ไปแต่ในสถานที่ที่ Exclusive คนธรรมดานี่เข้าได้ยากแต่ว่ามีเดียทำได้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ หากสนใจที่จะเข้ารับการอบรมนะครับ The Media สาม ตอนนี้เราเปิดแล้ว สามารถดูรายละเอียดที่เพจ The Media ชื่อนี้เลย นะครับ ได้ครับ อยากให้มาเรียนครับ ได้ประโยชน์แน่นอน แล้วก็ connection สุดยอด ปาร์ตี้สนุกนะครับ แล้วก็ความรักความผูกพันระหว่างพี่ๆน้องๆที่เรียนเนี่ย ถือว่าดีงามดีเลิศประเสริฐครับ เชิญนะครับ สวัสดีครับ